หลานป้าเหงียนช็อค สาวไทยตบญี่ปุ่นกระเจิง ศึก VNL 2025 วันที่ 18 มิถุนายน 2568 เวลา 16 นาฬิกา สนาม 2 ณ ฮ่องกง ไทยอยู่ในชุดสีแดง ญี่ปุ่นอยู่ในชุดสีน้ำเงิน ทีมชาติไทยที่ลงเล่นก่อนก็มี ชมพู่แนน ไก่เฟิร์น บุ๋มบิ๋ม บีม ฝั่งญี่ปุ่นที่ลงเล่นก่อนก็มีวาดะ อิชิกาวะ ไอริ ชิมามุระ เซกิโยชิโนะ ครึ่งแรกตบสาวไทยเล่นได้ดีมาก คะแนนนำ 2-0 3-1 7-5 มาเท่ากันที่ 11-11 แล้วไทยก็นำไปอีก 16-13 18-13 19-14 22-16 23-16 ตบสาวไทยชนะเซตที่ 1 อย่างยอดเยี่ยม 25-18 ผู้ที่ทำคะแนนได้ดีคือเฟิร์น แนน บีม บุ๋มบิ๋ม โดยมีน้องไก่ช่วยบล็อก เซตที่ 2 ตบสาวไทยและญี่ปุ่นเล่นได้อย่างสูสีคู่คี่ 2-2 5-5 12-13 14-14 สุดท้ายไทยชนะไป 25-23 ตบสาวไทยสุดยอดมากนำญี่ปุ่น 2-0 สนาม 1 ญี่ปุ่นไม่เสียเซตให้ใครเลย มาสนาม 2 เสียเซตให้สาวไทย 2 เซต ตบสาวญี่ปุ่นอยู่ไม่ได้แล้ว และก็เร่งเครื่องในเซตต่อมาชนะไป 20-25 15-25 11-25 วาดะตบได้ตบดี ชิมามุระก็ไหลหลังยอดเยี่ยมมาก ตบสาวไทยได้คะแนนจากญี่ปุ่น 2-3 เซตขึ้นมาอันดับที่ 14 แล้ว
มาช่วยเชียร์ตบสาวไทย กระหึ่มไกล ทุกเขตคามส่งความสวยรอยยิ้มทุกสนาม สาวไทยงามตามเชียร์นะทุกคน VNL ชิงแชมป์โลก ขยับโยกตบตีให้ได้ยน พร้อมโชว์ความเป็นไทยในทุกคน พลังเหลือล้นคนทั้งโลกได้ชื่นชม ตบดีรับได้ว่องไวจริง แม่ยอดหญิงชาวโลกได้รื่นรม ตบตบตบตีตีตีดีน่าชมแสนสุขสมชมคนงามทุกสนามเลย